ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนำคณะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งของตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดโดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำในภาคการเกษตรครับ ทางด้านของคุณพงษ์นาราเย็นยิ่งผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตตรวจราชการที่ 9 พร้อมคณะ มาที่องค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรครับโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายพีระเอี่ยมสุนทรนายเจริญรัตนบัญสกุลหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดตราดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคประชาชนให้ข้อมูลนะครับ ทั้งนี้จากสถานการณ์ภัยแล้งที่ผ่านมาจากฝนทิ้งช่วงหลายเดือนตำบลเทพนิมิตรเป็นอีกหนึ่งตำบลที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวโดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรโดยช่วงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตผลไม้ในพื้นที่นะครับทางอบต.ก็พยายามผันน้ำด้วยการตั้งจุดสูบน้ำจากแม่น้ำเขาสมิงมาที่พื้นที่คลองนะครับแล้วก็เข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมโดยมีการกั้นฝายชั่วคราวเป็นช่วงรวมทั้งหมด 13 จุดนอกจากนี้มีการสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มาใส่ในสระน้ำแต่ละพื้นที่อีก 3 จุดนะครับแต่ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งความต้องการของพื้นที่เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้าด้วยนะฮะรวมทั้งการก่อสร้างสถานีสูบน้ำดิบเพื่อการเกษตรทั้งนี้จากการแก้ไขปัญหาภัยแล้งระยะยาวของพื้นที่นี้และพื้นที่ใกล้เคียงที่ต้องการกันก็คือโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสตอที่ควรจะมีขึ้นในอนาคตนะครับ